การแข่งขันแบดมินตันรายการ Yonex Gain Award เยอรมัน โอเพ่น 2022 ทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour 300 ที่ประเทศเยอรมนีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2565 เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ กับ ปอป้อ ทรัพย์สิริ แต้รัตนชัย คู่มืออันดับหนึ่งของโลก เอาชนะอูซวนยี่ กับหวงหย่าเฉียง คู่แข่งขันจากประเทศจีนไป 2-0 เกม 21-11 และ 21-9 บาส เดชาพล กับ ปอป้อ ทรัพย์สิรี คว้าแชมป์ Yonex Gain Award เยอรมันโอเพ่น 2022 พร้อมรับเงินรางวัล 14,220 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 469,260 บาท ส่วนอูซวนยี่ และหวงหย่าเฉียง คู่จากจีน รองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 6,840 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 225,720 บาท ด้านคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล รองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ กล่าวหลังจากจบเกมนี้ว่า ขอแสดงความยินดีกับบาสและปอป้อที่สามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้สำเร็จ เป็นการคว้าแชมป์รายการแรกของปีนี้ และทำให้สามารถสร้างสถิติเพิ่มให้กับตนเอง ที่สามารถคว้าแชมป์ได้ถึง 6 รายการติดต่อกันต่อเนื่อง จากปลายปีที่แล้ว ฟอร์มการเล่นของทั้งสองคนในรายการนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นที่ชื่นชมของแฟนแบดมินตันชาวไทย โดยสามารถชนะคู่แข่งในทุกแมตช์โดยไม่เสียเกมให้ใครเลย นอกจากนี้การคว้าแชมป์ในรายการนี้จะทำให้สร้างความมั่นใจให้กับคู่ผสมของไทยที่จะลงทำการแข่งขัน All England ในสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นการแข่งขันรายการแบดมินตันที่เก่าแก่ที่สุดของโลก